สวัสดีครับผมอยู่กับผมครับเซลเจี๊ยบนะฮะก็วันนี้อีกหนึ่งคันครับเป็น Toyota Revo ครับตัว 2.4e ฮะคันนี้ตัวเกียร์ธรรมดาปี 2020 นะก็แล้วก็ ใส่ part เพิ่มเติมนะฮะแบบนี้เลย เป็นตัว part GR นะครับผมนี่นะใส่ part เพิ่มเติมหน้าตาแบบนี้ครับเดี๋ยวพาดูนะ ก็จะมีในเรื่องของการ แปลงพวกกระจังหน้าอะไรพวกนี้นะ ให้ดูหน้าตรงนะ พวกกระจังหน้าพวกไฟหน้านะฮะ ก็จะมีการปรับเปลี่ยนมานะมีการแก้ไขมา part ล้อนะซุ้มจะใหญ่ขึ้นนะครับผม แล้วล้อนี่ใส่ขอบ 20 นะครับ แบบนี้เลยใส่ขอบ 20 นี่ เนี่ย ใส่ขอบ 20 ครับ ตัวนี้รอบๆคันนะก็มีติดสติ๊กเกอร์มีใส่โลโก้ GR แบบนี้นะตัว E บันได เดี๋ยวดูภายในนิดหนึ่งฮะคันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับผม จอเป็นจอธรรมดาอยู่นะแต่ดู ฟังบลูทูธอะไรพวกนี้ได้ นะคันนี้มาพร้อมเกียร์ออโต้เบาะภายใน นี่ฮะเป็น GR แบบนี้นะฮะ ภายในก็ค่อนข้างเรียบร้อยสะอาดนะครับผมทั้งเบาะหน้าเบาะหลังนะเปลี่ยนเป็นเบาะผ้าอาคาทาร่ากับเบาะหนังแบบนี้นะ ภายในสะอาดเรียบร้อยดี นะครับผมคันนี้แปลงนิดหน่อยนะฮะอ่ะ เนี่ยภายในด้านหลัง จะประมาณนี้ฮะก็อย่างที่บอกนะครับตรงนี้จะเป็นผ้าคันธาร่าตรงนี้เป็นหนังนะ สองชิ้นไป แล้วก็มี water guard นี่ฮะมีมาด้วยนี่นะ water guard มีมาแล้วนะครับผม ตัว roll bar นะครับ ใส่มานะตัวนี้ซุ้มจะใหญ่นิดหนึ่งนะ แต่ล้อไม่ล้นนะนี่ดูล้อไม่ล้น ตัวนี้จะไม่มีกล้องหลังนะตัวนี้ ไม่เหมือนคันสีดำ คันสีดำจะมี กล้องหลังด้วยเป็นตัวมิดนะครับผม ภาพรวมค่อนข้างสวยนะ บอกเลยสีสันอะไรมันตัดกันดีเดี๋ยวดูห้องเครื่องกันนิดนึงแล้วกันเปิดให้ดูห้องเครื่องนิดนึง นะครับผม ก่อนที่จะมาดูภายในกันนะดูห้องเครื่องกันแป๊บหนึ่งไม่นาน เพราะว่าเราไม่ได้ไปยุ่งอะไรกับห้องเครื่องนะก็ห้องเครื่องเดิมๆแหละนี่เดี๋ยวก็จะมีการ เอาไปขัดล้างอะไรกันอีกนะยังไม่เรียบร้อยดี นะฮะก็เอามาให้ดูก่อน นี่นะครับถูกต้องถูกคานนะครับผม ป้ายเพจป้ายมกนะมาครบนะคานหน้านะเดิมนะครับผมนี่นะลูกศรในมองเห็นชัด ว่าน้ำเดิมนะฮะ ตัวเครื่องดูดีเลยนะตัวเนี่ยเครื่องแห้งๆเดินนิ่งนะครับปั๊ม ABS นี่นะฮะ หัวน้าสวยนะครับแบบนี้ ก็ภาพรวมเนี่ยสำหรับตัวห้องเครื่องเนี่ยเรียบร้อยนะจะได้เลยดูดีเลย นะเดี๋ยวไปดูด้านในกันดีกว่าแต่ด้านในก็ไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติมมาเยอะนะด้านในใส่แต่พอดีพอดี ก็เริ่มจากตัวมือจับ ตัวกระจกนะกระจกไฟฟ้านะครับผมพับกระจกไฟฟ้าอันนี้เป็นตัวพับกระจกเนาะ โอเค ตัวปรับกระจกนะครับเป็นไฟฟ้าหมดนะตัวเบาะภายในอ่ะให้ลองดูกัน ภายในเนี่ยเป็นเบาะจะเป็นเบาะแบบนี้หน้าตาแบบนี้ เบาะ GR ถือว่าทำค่อนข้างเรียบร้อยนะ เป็นตัวปักนะปักมาค่อนข้างเรียบร้อยเลย เลขไมล์คันนี้อ่ะเดี๋ยวให้ดูนิดนึงครับ 120,000นะ โฟกัสไหมโอเคโฟกัสแล้ว120,000นะครับผม วิทยุบลูทูธครับเกียร์ออโต้ให้ดูอีกทีหนึ่งนะมี Eco Mode มี Power Mode นะครับ พวงมาลัย multifunction นะได้แบบนี้แล้วก็ ผ้าหลังคาด้านบนนะครับผม เรียบร้อยสวย นะ คันนี้ ราคาตั้งไว้ครับอยู่ที่ 698,000 นะได้แบบนี้เลย 698,000 นะครับ ได้แบบนี้ 690,000 ครับ 698,000 นะฟรีจัดฟรีโอนฟรีดำเนินการให้นะใครที่สนใจก็ ทักมาหาผมได้เลยนะเซลเจี๊ยบ นะเดี๋ยวดูแลให้ นะครับผม ตัวนี้มีส่งฟรีทั่วประเทศฟรีค่าจัดค่าโอนมีประกัน ให้ครบหมดแล้วล่ะก็โอเคลองดูกันนะครับประมาณนี้อยู่กับรถจริงๆนะได้จับรถจริงๆรถขับโอเค นะ <coughs> ตามสไตล์รถใหญ่ ก็ลองดูเลขไมล์สมเหตุสมผล นะ120,000ประมาณนี้แบบนี้ใครหารถใช้ไม่ต้องไปเสียเงินแต่งเพิ่มนะครับทำจบทีเดียวไม่ต้องเรียกว่าซื้อเวลาแล้วกันนะเอาไปก็ได้ขับเลยนะแบบนี้เลย Toyota Revo ครับ ฝากไว้อีกหนึ่งคันก็สนใจก็โทรมาได้เลยนะครับผมประมาณนี้แล้วเดี๋ยวไว้ เจอกันนะครับคลิปหน้าขอบคุณที่รับชมและก็ติดตามนะครับสวัสดีครับ